ผู้ต้องขังในขณะนี้เนี่ย ถูกทำร้ายหรือต่างๆเนี่ยผมเรียนว่า ไม่มีแน่นอนเพราะว่าผมกำชับอธิบดีกรมราชทัณฑ์ให้ดูแล ผู้ต้องขัง อย่างดียิ่งนะครับ แล้วก็สิ่งที่ บ่าวประกาศหรือพูดคุยไปว่าอย่างบางคน คุณไผ่ดาวดิน คุณอานนท์ ถูกทำร้ายอะไรต่างๆไม่มีนะผมตรวจเช็คดูเมื่อเช้าแล้วทุกคนปลอดภัย ไม่มีบาดเจ็บไม่มีบาดแผลอะไรทั้งสิ้นก็ขอให้ ทำหน้าที่ของทุกฝ่าย อย่างตามที่กฎหมาย ได้ ให้ข้อกำหนดไว้นะครับตามนั้นมันจะไม่มีปัญหา ของราชทัณฑ์ดูแลให้ได้อย่างดี
มาตรการในการดูแลแกนนำผู้ชุมนุมที่เวลาเข้าเรือนจำแล้วเราจะมีมาตรการดูแลยังไงบ้าง
ก็14 วันเป็นเรื่องของการที่ เราจะต้อง กักบริเวณโควิดนะครับโควิดต้องดูแลทุกคน14 วัน แล้วถ้าหากว่า ในกรณีที่เขาจะมีการไต่สวนกันเนี่ย หรืออย่างไรเนี่ยถ้าเป็นไปได้เราใช้ conference ได้นี่ก็จะดีที่สุด ว่าเราไม่ต้องการอยากให้ไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เพราะการกักบริเวณกักตัวต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ค่อนข้าง ไม่ปกติเท่าไหร่นะครับ สำหรับ การควบคุมโรคเพราะว่า ในเรือนจำเนี่ยมันคับแคบอยู่แล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยปฏิบัติตามกฎระเบียบตามกฎหมายนะครับ
ถ้าต้องดำเนินคดีที่ผู้ต้องหาอีกด้วยนี่ทำไงคะเรือนจำเพียงพอไหมคะเพราะว่าผู้ชุมนุมก็เยอะแล้วก็นายกประกาศว่าจะดูแลเรือนจำ
ก็คง ไม่มากมั้งนะครับถ้ามากมันก็แออัดเข้าในขณะนี้เราก็ แก้ปัญหาเรื่องของความแออัดกันอยู่แล้วแล้วก็อาจจะ ต้องพยายามดำเนินการในเรือนจำบางจังหวัดที่แน่นมากๆเนี่ยเราก็เร่งนะเร่งขยับขยายแต่คงไม่เกี่ยวกับในกรณีของการชุมนุม
แล้วยังต้องเตรียมไว้รับไหมคะถ้าเกิดว่าอย่างนี้ยค่ะเพราะว่าอาจจะต้องโดนจับอีกเยอะถ้าทำผิดกฎหมาย
ไม่คือเรามีหน้าที่ รับตอนท้ายนะครับ มีหน้าที่รับตอนท้ายถ้ามีผู้ต้องขังเราก็ต้องดูแลให้ความปลอดภัยทุกคนก็ขอ เรียนไปถึงพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองต่างๆไม่ต้องห่วงนะครับจะดูแลให้
ท่านคะในส่วนที่ถูกจับแล้วเป็นเยาวชนเนี่ยค่ะ เราจะมีมาตรการอะไร
ก็มีหนึ่งคนนะครับมีหนึ่งคนก็ดูแลเขาแบบเยาวชนครับ ก็คงเป็นคนอื่นโพสต์ให้บ้าง
อืม
อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ
แต่ว่า
แต่ว่าถ้าคนไปอยู่ใน
โดยหลักแล้วอะ
เรือนจำแล้วเนี่ยไม่มีนะต้องทำไม่ได้นะถ้าทำได้ก็คงไม่ใช่ หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นเดี๋ยวผมจะมาตรวจดูให้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ